ทานศีลสมาธิที่ปกติ เป็นการละชั่วทำดีผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดจากการดึงดูดบ่อเกิด ของศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลาง ดวงธรรม ทั้งหมด ทั้งดวงธรรมที่เป็นธรรมกิเลส ศูนย์กลาง ธาตุ ดึงดูดบ่อเกิดซึ่งกันและกัน เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ รวมเป็นกระแสไหลเวียน ครอบคลุม ทุกส่วนของนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ในแกนกลาง เส้นทางสายกลาง ทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ อยู่ในแกนกลางเส้นทางสายกลาง ของร่างกายคนสัตว์สิ่งของอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ พลังงาน เครื่องจักรละเอียด ของธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง อย่างต่อเนื่อง อยู่ตลอด ทำให้ เรา รับรู้ เลื่อมใสศรัทธา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นที่พึ่งที่ระลึก ดำเนิน ชีวิตเป็นไปตามบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ไหลเวียนบารมี สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างเป็นปกติ เกิดขึ้นต่อเนื่อง ตลอดเวลา ดำรง ชีวิตท่ามกลาง สงคราม การเบียดเบียน ระหว่างธรรมทั้งหมด เกิดผล ให้ธาตุ ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็น เส้นทาง ให้กับธรรม ทุกธรรม เบียดเบียน ทำสงครามซึ่งกันและกัน คนสัตว์สิ่งของรับรู้ ถึงการเบียดเบียน สงครามระหว่างธรรมทั้งหมด ที่ธรรมใช้ร่างกายของคน สัตว์สิ่งของ ของอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นเส้นทางในการเบียดเบียน สงครามระหว่างธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรซึ่งมีอานุภาพมาก ในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ประโยชน์ จาก การรุก ของกิเลส ที่เดินทางไหลเวียน อยู่ในตัว คนสัตว์สิ่งของอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้รักษารวบรวม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร โดยใหม่ๆเกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ทำให้ คนสัตว์สิ่งของอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ จาก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เพิ่มจำนวนมากขึ้น ทานศีลสมาธิ ปกติ มากขึ้นตามจำนวน ของการไหลเวียน BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่อยู่ในตัว รู้เห็น ถึงธรรมทั้งหมดอย่างชัดเจนมากขึ้น รวบรวมรักษา เฉพาะธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้มากขึ้นเรื่อยๆ เป็นสมบัติ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร โอกาส ที่เรา เกิดในจักรวาลมนุษย์ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำพวกเราอดทน รับรู้อย่างชัดเจน ในขั้นตอน ของการ พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ให้เป็นตัวของตัวเอง รักษาสภาวะปกติของเรา ไม่ถูกยั่วยวน ถูกหลอกลวง ให้รับ กิเลสมาเป็นชีวิตเป็นอย่างอยู่ ผู้ที่ ถูกล่อลวง ถูกยั่วยวนจากกิจากกิเลส รับเอากิเลสมาไว้ในตัว ไม่ได้อดทน ไม่ได้เป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ได้พึ่งพาอาศัยตัวเอง ถูกกิเลสหลอกลวง ให้พึ่งพาอาศัย ผังสำเร็จ ของกิเลส ครูบาอาจารย์ของเรานำให้เรา เป็นชาวศิวิไล เป็นกัลยาณมิตร เป็นผู้นำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นสมบัติร่วมกัน ทางนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจากธรรม ทั้งหมด ให้ถูกพัฒนาเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง รักษารวบรวมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรง ตัวตนที่แท้จริง ไม่เสื่อมสลาย ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างพร้อมเพรียงกัน เป็นเจ้าของสมบัติร่วมกัน ทุกธรรม ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจาก